เขาอยากเห็นหน่วยสุกมัน ตอนมาถ่ายมันยังเขียว เขาอยากเห็นมันเป็นสีหยัง
หน่วยสุกกับหน่วยแดงๆ นั่นล่ะ ย่างเข้าไปนี่เปียง
โอ้ย ย่านมด มดกัด สวัสดีค่ะ ตอนที่ถ่ายยังเขียวอยู่นะคะ ตอนนี้สุกแล้วนะคะ จะเป็นสีนี้ นี่นะคะ มาดูเสาวรสนะคะ สวยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ วันนี้คุณยายให้ถุงเบ้อเร่อเลยนะคะ เอาไปชิม รสชาติสวยอร่อยนะคะ โลละ 50 บาทนะ นี่นะคะ ลูกเยอะแยะเลยนะคะ สุกแล้วนะคะ สีนี้คือสุกแล้วนะคะ เสาวรสนะคะ ลูกเสาวรส สายพันธุ์ใหม่นะคะ อร่อยนะคะ อมหวานอมเปรี้ยวนะคะ อร่อยนะคะ ไม่เปรี้ยวมากนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ นี่นะ ดูนะคะ ลูก ถ้าสุกเต็มที่แล้วจะเป็นสีนี้นะคะ นี่นะคะ ดกนะคะ ลูกเต็มไปหมดเลย เยอะแยะเลยนะคะ ดกมากๆ เดี๋ยวเราค่อยออกไปข้างนอกกันเนาะ ที่ยังไม่สุกก็เป็นสีเขียวนะคะ สุกแล้วจะเป็นสีนี้นะคะ เป็นสีนี้ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ ดกนะคะ มาเที่ยวสวนเสาวรสนะคะ วันนี้ เต็มไปหมดเลยนะคะ คุณแม่ก็ใจดีนะคะ ให้ป้าไปชิมด้วยนะคะ ถุงใหญ่มากนะคะ อร่อยนะคะ โลละ 50 บาทเองนะคะ ไม่แพงนะคะ อร่อยนะคะ มีประโยชน์ด้วยเนาะนะคะ ทำค้างอย่างดีเลยนะคะ ลูกมันก็จะห้อยลงมานะคะ เวลาเก็บก็เก็บง่าย ด้านข้างก็มีนะคะ ด้านข้างก็มี เดี๋ยวเราไปหาคุณยายกันก่อนเนาะนะคะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน นี่นะคะ ป้าบัวก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าบัวในวันนี้ด้วยเนาะนะคะ สวัสดีค่ะ